เรขาคณิตวิเคราะห์ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ สิบสอง จงหาจุดยอด โฟกัส และไดเรกตริกซ์ของพาราโบลา แล้วเขียนกราฟ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ข้อที่ หนึ่ง x กำลังสองบวก แปดวาย เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะมาทบทวนรูปแบบมาตรฐานของสมการพาราโบลากันก่อน ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าตัวเลขยกกำลังสองอะค่ะ อยู่กับตัวแปร x ก็คือเป็น x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สี่พี คูณด้วย y ลบ k ลักษณะกราฟจะเป็นพาราโบลาที่อยู่ในแนวแกน y ก็คือเป็นพาราโบลาหงาย หรืออาจจะเป็นพาราโบลาคว่ำ ซึ่งขึ้นอยู่กับค่าของ p ถ้า p เป็นบวกจะหงาย ถ้า p เป็นลบจะคว่ำ โดยมีจุดยอดของพาราโบลาอยู่ที่พิกัด h กับ k ถ้าจุดยอดเป็น ศูนย์ ศูนย์ h กับ k ก็จะกลายเป็น ศูนย์ ก็จะเหลือแค่ x กำลังสองเท่ากับ สี่พี คูณอยู่กับ y แต่ถ้าเกิดเลขยกกำลังสองตัวนี้ค่ะ อยู่กับตัวแปร y ก็คือ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ สี่พี คูณด้วย x ลบ h พาราโบลาจะเป็นพาราโบลาในแนวแกน x คือตะแคงซ้ายกับตะแคงขวาขึ้นอยู่กับค่า p ถ้า p เป็นบวกคือขวา ถ้า p เป็นลบจะเป็นตะแคงซ้าย และมีจุดยอดอยู่ที่ เอช เค เช่นเดียวกัน ถ้าจุดยอด ศูนย์ ศูนย์ เราก็แทน เอช เค เป็น ศูนย์ ก็จะเหลือแค่ y กำลังสองเท่ากับ สี่ พี เอ็กซ์ อย่างข้อนี้เราจะพบว่าเลขยกกำลังสองเนี่ยอยู่กับตัวแปร x เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามย้าย แปดวาย อะค่ะไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งเราอยากให้ แปดวาย ฝั่งตรงนี้หายไป เราก็จะต้องลบ แปดวาย ออก เพราะว่า แปดวาย ลบ แปดวาย จะเท่ากับ ศูนย์ เมื่อลบฝั่งนี้แล้วเราก็ลบฝั่งตรงข้ามด้วย ฝั่งนี้จะเหลือแค่ x กำลังสอง ส่วนฝั่งขวามือก็จะกลายเป็นลบ แปดวาย จากรูปแบบมาตรฐานเราจะพบว่าตรงนี้ค่ะ มันควรจะต้องเป็น สี่ คูณอยู่ p เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเขียน x กำลังสองให้อยู่ในรูปของ สี่ คูณกับตัวเลขอะไรก็ได้ ที่มันจะต้องกลับเข้าไปเป็นลบแปดเหมือนเดิม ก็คือ สี่ จะต้องคูณกับลบสองเพื่อให้ผลลัพธ์กลายเป็นลบแปดจะได้เป็น สี่ คูณอยู่กับลบสองคูณอยู่กับ y และจากการที่ตัวแปร x กับตัวแปร y อะค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่มาลบอยู่ด้วย ดังนั้นทำให้เราได้จุดยอดของพาราโบลาเป็น ศูนย์ ศูนย์ และค่า p ก็คือลบสอง ซึ่งจากการที่ตัวแปรยกกำลังสองอะค่ะ อยู่ที่ x พาราโบลาจะเป็นพาราโบลาในแนวแกน y และค่า p เป็นลบ ทำให้สรุปได้ว่าพาราโบลานี้เป็นพาราโบลาคว่ำอ่ะเราก็จะพลอตพาราโบลาโดยที่มีจุดยอดจะอยู่ที่พิกัด x ศูนย์ y ศูนย์ เมื่อเป็นพาราโบลาคว่ำอะค่ะ จุดโฟกัสก็จะต้องอยู่ลงมาข้างใต้ของจุดยอดเป็นระยะทาง p ซึ่ง p เป็นลบสอง เพราะฉะนั้นระยะทางนับลงมา สอง หน่วย ก็จะได้เป็น x ศูนย์ y ลบสอง นี่ก็คือพิกัดของจุดโฟกัส แต่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนเป็นระยะทาง สอง หน่วย พิกัดตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นพิกัดที่มีค่า y เท่ากับ สอง เส้นตรง ไดเรกตริกซ์ ก็จะเป็นเส้นตรง y เท่ากับ สอง นี่ก็คือหน้าตากราฟของพาราโบลา เป็นพาราโบลาคว่ำที่ผ่านจุดยอด ข้อที่ สอง สอง x ลบ y กำลังสองเท่ากับ ศูนย์ ยกกำลังสองอยู่ที่ y เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายอันอื่นๆนะคะ เราจะย้าย สอง x มาอยู่ทางฝั่งขวามือของสมการ ฝั่งซ้ายมือเป็น สอง x ตรงนี้อยากให้หายไปก็ต้องลบ สอง x เมื่อลบฝั่งนี้ก็ต้องลบฝั่งตรงข้ามด้วย สอง x ลบ สอง x กลายเป็น ศูนย์ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ลบ y กำลังสอง ศูนย์ลบ สอง x กลายเป็นลบ สอง x เราจะต้องทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้า y เป็น หนึ่ง ตอนนี้ค่ะสัมประสิทธิ์ข้างหน้า y เป็นลบหนึ่ง อยากให้ลบหนึ่งหายไป เราก็หารด้วยลบหนึ่ง เพราะว่าลบหนึ่งหารลบหนึ่งก็จะกลายเป็น หนึ่ง เพราะว่าลบหารลบกลายเป็นบวก เมื่อเราหารลบหนึ่งฝั่งนี้ก็ต้องหารอีกฝั่งหนึ่งด้วย โอเค ฝั่งนี้ก็จะได้ y กำลังสอง ส่วนอันนี้ลบสองหารด้วยลบหนึ่ง ลบหารลบกลายเป็นบวก ได้เป็น y กำลังสองเท่ากับ สอง x เหมือนเดิมเราจะต้องจัดให้อยู่ในรูปของมาตรฐานก็คือ y กำลังสองเท่ากับ สี่ พี คูณอยู่กับ x เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ สี่ เข้าไป เราก็ต้องเลือกตัวที่มาคูณ ให้สามารถคูณกลับเข้าไปแล้วกลายเป็น สอง ซึ่งตัวนั้นนะคะ มันก็ต้องเป็น หนึ่งส่วนสอง เพราะว่า สี่ หาร สอง จะกลายเป็น สอง เราจึงสรุปได้ว่า p มีค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง หรือเราอาจจะคำนวณโดยการสร้างสมการก็คือตัว สอง ตัวนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ สี่ พี เราอยากรู้ว่า p มีค่าเท่าไหร่ ตรงนี้ สี่ ที่คูณอยู่กับ p เราก็จะหาร สี่ ทั้งสองข้างของสมการ ซึ่ง สี่ หาร สี่ กลายเป็น หนึ่ง ก็จะเหลือ p เท่ากับ สองส่วนสี่ หรือ p ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ถ้าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ และจาก y กับ x เนี่ยไม่ได้มีตัวใดๆมารบอยู่ด้วย ก็คือทำให้เรารู้ว่าจุด เอ่อ จุดยอดของพาราโบลาจะอยู่ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ และเนื่องจากกำลังสองอยู่ที่ y มันจะเป็นพาราโบลาในแนวนอน และค่า p เป็นบวก ก็คือสรุปได้ว่าพาราโบลาตะแคงขวา เราก็จะมาพอตจุดศูนย์กลางของพาราโบลาก็คืออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ ถ้ากราฟตะแคงขวา จุดโฟกัสจะต้องขยับมาทางขวามือเป็นระยะทาง p หน่วย ก็คือขยับมาเป็นระยะทาง หนึ่งส่วนสอง ซึ่ง หนึ่งส่วนสอง หรือ ศูนย์จุดห้า ทำให้ได้พิกัดของจุดโฟกัสเป็น x เป็น ศูนย์จุดห้า y เป็น ศูนย์ ส่วนถ้าเกิดเราขยับมาทางซ้ายมือ ศูนย์จุดห้า หน่วย ก็จะกลายเป็นพิกัดที่มีค่า x เป็นลบ ศูนย์จุดห้า y เป็น ศูนย์ เหมือนเดิม ซึ่งเราจะได้สมการ ไดเรกตริกซ์ ก็คือค่า x เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า และก็ใช้หน้าตากราฟของพาราโบลาดังนี้ค่ะ ข้อที่ สาม x ลบ y กำลังสอง บวก สี่ y ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ ยกกำลังสองอยู่กับ y ก็จะจัดตัวแปร y อะค่ะ ให้อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของสมการ เราก็จะย้ายตัวอื่นไปทางฝั่งขวามือ เริ่มจาก x ฝั่งนี้มีบวก x อยากให้หายไปก็ต้องลบ x ก็ต้องลบ x ฝั่งนี้ด้วย โอเค x ก็จะหายไป ส่วนลบสอง อยากให้หายไปก็ต้องบวกสอง เพราะว่าลบสองบวกสองกลายเป็นศูนย์ เราก็ต้องบวกฝั่งตรงข้ามด้วย ฝั่งนี้จะเหลือแค่ลบ y กำลังสองบวก สี่ y ฝั่งขวามือก็จะเป็นลบ x บวกสอง ส่วนสัมประสิทธิ์ข้างหน้า y กำลังสอง เราต้องทำให้มันเป็น หนึ่ง แต่ตอนนี้มันเป็นลบหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลบหนึ่ง เราก็จะต้องหารด้วยลบหนึ่ง เพื่อให้ลบหารลบกลายเป็นบวก เมื่อเราหารด้วยลบหนึ่ง ตัวนี้เราก็ต้องหารทุกพจน์ที่อยู่ในสมการเลย เพื่อให้สมการมีค่าเท่าเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้เป็นบวก ส่วนบวกสี่ลบหารด้วยลบหนึ่งจะกลายเป็นลบ สี่ y อันนี้ลบหารลบกลายเป็นบวก x บวกหารลบกลายเป็นลบ จากนั้นเราก็จะจัด y กำลังสองลบ สี่ y อะค่ะ ให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ซึ่งกำลังสองสมบูรณ์ก็จะมีหน้าตาก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หรือหน้ากำลังสองลบด้วยสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ซึ่งตรงนี้ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปแบบนี้ก็คือหน้ายกกำลังสองแล้ว ตรงกลางก็คือต้องเป็นสองที่คูณอยู่กับตัวหน้า ซึ่งตัวหน้าคือ y เสร็จแล้วต้องคูณอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัวข้างหลัง แต่ตัวข้างหลังจะต้องเป็นตัวที่คูณกลับเข้าไปทั้งหมดแล้วอะค่ะ มีค่าเท่ากับ สี่ y เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสองคูณ y ก็ต้องคูณอีกสองเพื่อให้ผลลัพธ์กลายเป็น สี่ y เท่าเดิม ทำให้เราได้ตัวหลังมาคือตัวหลังคือสอง เพราะฉะนั้นเราต้องบวกด้วยตัวข้างหลัง ยกกำลังสอง เราก็จะบวกสองกำลังสองขึ้นไป เมื่อเราบวกด้วยตัวนี้ฝั่งนี้ของสมการเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมา ฝั่งนี้เราบวกเพิ่ม เราก็ต้องบวกอีกฝั่งหนึ่งด้วย ฝั่งนี้ก็จะยุบเป็นกำลังสองสมบูรณ์ อย่างอันนี้ก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวข้างหน้าก็คือ y ลบด้วยตัวข้างหลังก็คือสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ ฝั่งนี้ลบสองบวกกับสองยกกำลังสองได้สี่ ลบสองบวกสี่ได้สอง กลายเป็น x บวกสอง ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนเดิมก็คือ y ลบสองกำลังสอง ส่วนฝั่งนี้ค่ะ เราก็ต้องจัดให้อยู่ในรูปของอ่ะ สี่ p คูณด้วย x ลบ h เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะใส่สี่ที่คูณไปข้างหน้า เราเห็นว่าตอนนี้ของเดิมมันคือ x บวกสอง คือเหมือนตัวข้างหน้ามันคือหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเขียนสี่ เราก็ต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสี่ เพื่อให้สี่หารสี่กลายเป็นหนึ่งกลับไปเป็นหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็คูณอยู่กับ x บวกสอง ข้อนี้จึงสรุปได้ว่า x h ก็คือลบสอง คือ x บวกสอง เกิดจาก x ที่ลบด้วยลบสอง เพราะฉะนั้นอันนี้คือค่าของ h ส่วน k ก็คือสอง และ p ก็คือหนึ่งส่วนสี่ ดังนั้นเราได้จุดยอดของพาราโบลาก็คือ x เป็นลบสอง และ y เป็นสอง ยกกำลังสองอยู่กับ y เป็นพาราโบลาในแนวแกน x ค่า p เป็นบวก พาราโบลาจะตะแคงขวา เราก็จะมาพอตจุดยอดของพาราโบลากันก็คือ x เป็นลบสอง y เป็นสอง กราฟตะแคงขวาจุดโฟกัสจะอยู่ไปทางขวามือ เพราะฉะนั้นขยับไปเป็นระยะทาง p ก็คือขยับไปหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ หรือ ศูนย์จุดสองห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนแรก x เป็นลบสอง ขยับไป ศูนย์จุดสองห้า ก็จะเหลือลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้าสอง อันนี้ก็คือพิกัดของจุดโฟกัส ถ้าเราขยับมาทางฝั่งซ้ายมือเป็นระยะทาง เอ่อ ศูนย์จุดสองห้า ก็คือจากลบสอง ลบเพิ่มไปอีก ศูนย์จุดสองห้า ก็จะกลายเป็นพิกัดของลบ สองจุดสองห้า เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสมการ ไดเรกตริกซ์ และเราก็ใช้หน้าตากราฟพาราโบลาเป็นดังนี้ค่ะ ข้อที่สี่อ่ะเราจะเห็นว่ายกกำลังสองอยู่กับตัวแปร x เราก็จะจัดกลุ่มของตัวแปร x ให้อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของสมการ เราก็จะย้ายตัวอื่นๆออก บวก ห้า วาย จะกำจัดออกก็ต้องลบ ห้า วาย ก็ต้องลบฝั่งนี้ด้วยค่ะ ห้า วาย ลบ ห้า วาย จะกลายเป็นศูนย์ บวก สิบ กำจัดออกเหมือนกัน มีบวก สิบ ก็ต้องลบ สิบ ก็ต้องลบฝั่งนี้ด้วย บวก สิบ ลบ สิบ กลายเป็นศูนย์ ฝั่งนี้จะเหลือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก หก เอ็กซ์ ฝั่งนี้เหลือลบ ห้า วาย ลบ สิบ เราจะต้องทำสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x ยกกำลังสองให้กลายเป็นหนึ่ง ก็คือเราจะดึงตัวร่วมสองออกมาอยู่นอกวงเล็บ การดึงตัวร่วมสองออกมาก็เปรียบเสมือนการหารสอง ทุกพจน์ที่อยู่ในวงเล็บเลย พจน์แรก สอง หารสอง กลายเป็นหนึ่ง ก็จะเหลือ x กำลังสอง ส่วน หก หารสอง ก็จะเหลือบวก สาม เอ็กซ์ โอเค ก็จะมี สอง ที่คูณอยู่ข้างนอก ซึ่งถ้าเราเอา สอง คูณกระจายกลับเข้าไป เราจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก หก เอ็กซ์ เท่าเดิม ฝั่งนี้ก็คือลบ ห้า y ลบ สิบ จากนั้นเราจะต้องจัดตัวนี้ค่ะ ในวงเล็บตัวนี้ให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์เหมือนข้อที่สาม ก็คือ a กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวกด้วย b กำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้หน้ากำลังสองแล้วคือ x กำลังสอง ตรงกลางก็คือเอา สอง คูณอยู่กับตัวข้างหน้าคือ x เสร็จแล้วเราต้องหาตัวข้างหลัง ซึ่งตัวข้างหลังอะค่ะจะต้องคูณไป แล้วผลลัพธ์รวมทั้งหมดกลับมาเป็น สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิม การที่เรามี สอง อยู่แล้ว เราก็จะต้องคูณด้วย สามส่วนสอง เห็นไหม เพราะว่าสอง อ่ะ เพราะว่า สอง หาร สอง อะค่ะ มันจะกลายเป็น หนึ่ง แล้วมันก็จะเหลือ สาม x เหมือนเดิม ก็คือแสดงว่าตัวข้างหลังที่เราคูณเพิ่มเข้าไปคือ สามส่วนสอง ดังนั้นเราก็เลยจะต้องบวกด้วยตัวข้างหลังกำลังสอง ก็คือเอา สามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนถ้าเราบวกฝั่งเนี้ยเข้าไปด้วยจำนวนนี้แล้ว และมี สอง คูณอยู่กับข้างหน้าด้วย เราก็ต้องบวกจำนวนนี้ทางฝั่งตรงข้ามด้วย เราก็จะบวกด้วย สอง ที่คูณอยู่กับ สามส่วนสอง ยกกำลังสอง ที่มี สอง ข้างหน้าเพราะว่าตรงนี้นะคะ มี สอง คูณอยู่กับข้างหน้าด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องบวก สอง ที่คูณอยู่กับ สามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนฝั่งนี้เราก็จะยุบได้เป็นหน้าตัวอ่ะมี สอง คูณอยู่ข้างหน้า ตัวข้างหน้าก็คือ x บวกกับตัวข้างหลังก็คือ สามส่วนสอง ทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง สำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็คือมีลบสิบที่บวกอยู่กับ สอง คูณด้วย สามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่ง สาม ยกกำลังสอง ตัวนี้ได้ เก้า สอง กำลังสอง ก็คือ สี่ เพราะฉะนั้นก็คือลบสิบบวกสองคูณเก้าส่วนสี่ ซึ่ง สอง กับ สี่ ตรงนี้ค่ะ ตัดกันก็จะกลายเป็น สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ กลายเป็นลบสิบที่บวกอยู่กับ เก้าส่วนสอง ซึ่ง เก้าส่วนสอง มันก็คือ สี่จุดห้า คือครึ่งหนึ่งของ เก้า ลบสิบ บวก สี่จุดห้า ก็จะได้เป็นลบ ห้าจุดห้า ซึ่งลบ ห้าจุดห้า ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือลบห้า หนึ่งส่วนสอง ทำเป็นเศษเกินก็คือเอาลบห้าคูณสอง เป็นลบสิบ แล้วก็บวกหนึ่ง ก็ได้เป็นลบสิบเอ็ดส่วนสอง ทางฝั่งขวามือก็จะกลายเป็นลบ ห้า y ที่ลบอยู่กับลบสิบเอ็ดส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดึงตัวร่วมลบห้าออกมาเพื่อทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้า y อะค่ะมันกลายเป็นหนึ่ง ซึ่งการดึงตัวร่วมลบห้าออกมาก็เปรียบเสมือนการที่เราหารลบห้าของทุกตัวที่เราต้องการจะดึงตัวร่วม อ่ะ อันแรกเราหารลบห้า ลบห้าหารลบห้าก็จะกลายเป็นหนึ่ง ก็จะเหลือ y ส่วนอันที่สองเนี่ยลบสิบเอ็ดส่วนสอง เราหารลบห้าลงไปข้างล่าง มันมีตัวส่วนเดิมอยู่ก็เหมือนกับคูณไปที่ตัวส่วนของตัวเดิม และลบหารลบตรงนี้จะกลายเป็นบวก ก็จะกลายเป็นบวกสิบเอ็ด ห้าคูณสองข้างล่างเป็นสิบ เรามาสังเกตตรงฝั่งซ้ายมือของสมการเนี่ย เราจะพบว่าข้างหน้าวงเล็บมี สอง คูณอยู่กับตัวแปร x ซึ่งเราก็จะต้องกำจัดออกเหมือนกัน เราก็จะต้องหาร สอง เพื่อให้กลายเป็น หนึ่ง เมื่อหารฝั่งนี้ก็ต้องหารฝั่งตรงข้ามด้วย ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ x บวกสามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนฝั่งนี้ก็ได้เป็นลบห้าส่วนสอง ที่คูณอยู่กับ y บวกสิบเอ็ดส่วนสิบ ทีนี้เราจะเขียนแจกแจงเพื่อดูค่า h กับ k ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้มันเป็นลบอะค่ะ มันเกิดจากลบกับลบสามส่วนสอง เพราะว่าลบกับลบกลายเป็นบวก ส่วนฝั่งนี้เราจะต้องอยู่ในรูปของเอาสี่ที่คูณอยู่กับตัวเลขอะไรก็ได้ แล้วกลับไปเป็นลบห้าส่วนสองเหมือนเดิม ซึ่งของเดิมคือห้าส่วนสอง ถ้าเราเอาสี่มาคูณ เราจะต้องเอา สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เพราะฉะนั้นเราจะต้องคูณด้วยลบห้าส่วนแปด เพื่อหารกันออกมาแล้วตรงนี้จะได้เป็นลบห้าส่วนสองเหมือนเดิม ส่วนตัว y ตัวนี้เราเขียนลบออกก็คือ y ที่ลบกับลบสิบเอ็ดส่วนสิบ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเราสามารถใช้วิธีการสร้างสมการคำนวณออกมาได้เหมือนกัน ก็คือเราก็ตั้งสมการว่าโอเคลบห้าส่วนสองอะค่ะต้องเท่ากับ สี่พี เพื่อที่เราจะหาค่า p เพราะฉะนั้นถ้าเกิด สี่พี เท่ากับลบห้าส่วนสอง ตรงนี้มี สี่ อยู่ อยากให้ สี่ หายไปเราก็ต้องหาร สี่ ทั้งสองข้างของสมการ ซึ่ง สี่ หาร สี่ กลายเป็น หนึ่ง เหลือ p เอา สี่ ไปหารตรงนี้ก็คือคูณเข้าไปกับตัวส่วน ก็จะได้เป็นลบห้าส่วนแปด นี่ก็คือค่า p จากข้อนี้ทำให้เราได้จุดยอด h อยู่ที่ลบสามส่วนสอง k จะอยู่ที่ลบสิบเอ็ดส่วนสิบ และ p ก็จะเท่ากับลบห้าส่วนแปด เราจะได้พิกัดจุดยอดเป็นลบสามส่วนสอง แล้วก็ลบสิบเอ็ดส่วนสิบ และเนื่องจากกำลังสองอยู่กับตัวแปร x ทำให้พาราโบลาอันนี้ค่ะเป็นพาราโบลาในแนวแกน y และค่า p เป็นลบแสดงว่าเป็นพาราโบลาคว่ำ เราก็จะมาพอตจุดยอดกันก็คือนี่ลบสามส่วนสองกับลบสิบเอ็ดส่วนสิบ ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำจุดโฟกัสก็จะต้องอยู่ลงมาเป็นระยะทาง p p คือลบห้าส่วนแปด เพราะฉะนั้นพิกัด x คือเท่าเดิมคือลบสามส่วนสอง แต่ว่าพิกัด y จากเดิมเป็นลบลบสิบเอ็ดส่วนสิบ ลงมาข้างล่างห้าส่วนแปด ก็ต้องลบไปอีกห้าส่วนแปด จะลบกันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราจะทำตัวส่วนให้เป็น สี่สิบ ตัวนี้ก็ต้องคูณ สี่ ทั้งบนและล่าง กลายเป็น สี่สิบสี่ส่วนสี่สิบ แปด เราจะคูณ ห้า ทั้งบนและล่าง กลายเป็น ยี่สิบห้าส่วนสี่สิบ ลบสี่สิบสี่ ลบยี่สิบห้า กลายเป็นลบหกสิบเก้าส่วนสี่สิบ นี่ก็คือพิกัดของจุดโฟกัส ลบสามส่วนสอง ลบหกสิบเก้าส่วนสี่สิบ ส่วน ไดเรกตริกซ์ ขึ้นไปข้างบนเป็นระยะทาง ห้าส่วนแปด เหมือนกัน จากเดิม y อยู่ที่ลบสิบเอ็ดส่วนสิบ ขึ้นไปข้างบนก็ต้องบวกไป ห้าส่วนแปด เหมือนเดิมเราทำตัวส่วนให้เป็น สี่สิบ ตัวนี้คูณ สี่ ทางบนทางล่าง ตัวนี้คูณ ห้า ทางบนทางล่าง ลบสี่สิบสี่ บวก ยี่สิบห้า กลายเป็นลบสิบเก้าส่วนสี่สิบ แสดงว่าพิกัดตรงนี้จะมีค่า y เป็นลบสิบเก้าส่วนสี่สิบ ซึ่งคือสมการของเส้น ไดเรกตริก จะได้เป็นสมการที่มี x เท่า ขอโทษค่ะ มีค่า y เท่ากับลบสิบเก้าส่วนสี่สิบ และก็จะได้หน้าตากราฟพาราโบลาเป็นตามนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ